ฮัลโหล what's up go อยู่กับผมวอตโดโดก็ดีเช่นเคย แล้วก็เหมือนเดิมครับ Plants vs Zombie แต่วันนี้พิเศษมีไอ้บอส บอสซอมบี้ เห็นเลยไอ้ตัวตุ่นไม่ใช่ตัวตุ่นเนี่ย potato mine ไว้ตรงนี้เลย แล้วก็ ไป ลำ อีกมันลูกอีกมัน เออขึ้นนั่นละ แล้วก็เดี๋ยวเก็บไอ้ตัวนี้ไว้ครับเก็บไอ้ตัวน้ำแข็งไว้ แล้วก็วางโอรัสกันไว้ครับตรงอื่น ไปยิงมันลูก โอ้ตะกากจังลูก โอ้โห คิดว่ามึงใส่ ถังเหล็กแล้วมันจะโหดเหรอ ไปจัดการมันเลยลูก ไม่ขนามือเลย แบบนี้ต้องเจอสตันจักหน่อย ไปลูกยิงมันเลยลูก มาพุยโต้มาไว้ เหรียญครับได้เหรียญฟรี จากซอมบี้ง่วง จากซอมบี้ง่าง เก็บตัวน้ำแข็งไว้ครับเอาไว้สตันตัวไฟ ไป ได้อันติแล้วไปลูกจัดการมัน ตอนนี้ก็ผ่านไปเวฟหนึ่งแล้วนะ โอ้โหนั่นไงซอมบี้ไฟลามเกียนโดนไปไอ้ซอมบี้ไฟ จัดการมาเลยลูก แตกไป ไปอีกซอมบี้ไฟ ซอมบี้โคตรเพอครับไอตัวนี้กดตีนมาก ตอนนี้ก็ผ่านไป wave เกือบจะ wave 2แล้วนะ อยู่ wave 2เลย wave 2ตอนนี้ก็วางไปแบบมั่วๆเลยไอ้บอส กากนะครับบอสด่านนี้กาก ไปเลยจัดการมันลูก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวโดนตุ่นนะ โดนโปเตโต้มาผิดเรียกไอ้ตุ่นนะครับไอ้ตัวนี้ ผมเรียกมันว่าตุ่นตุ่นตุ่น เดี๋ยว ตุ่นสามตัวมันจะตายไหมหรือตัวเดียวตายไอ้โปเตโต้มาเนี่ย เดี๋ยวมันจะผุดก่อนให้มันผุดนะครับ โดนระเบิดไป ลองดูนะครับอย่าว่าผมนะ ดูนะมันจะระเบิดไหม หรือไม่ต้องลองไม่ต้องลองดีกว่า เดี๋ยวมันจะ อันตรายเกินไป เดี๋ยวมันก็จะมีคนมาว่าผมอีกว่าโดนบอสกากนะ ลองดูลองดู ไอ้โปเตโต้มาเนี่ยมันจะระเบิดได้ไหม โอ้โหโดนระเบิดทีเดียว ไอ้โปเตโต้มามีประโยชน์นะทุกคน ก็สำหรับนี้นะครับก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย